ผมว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเนี่ย มันก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละครับ ไม่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำ สุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนเลือกเองทั้งหมดครับ เราเป็นคนกำหนดมันด้วยตัวของเราเองครับ ผมเวฟครับ เป็น To be number one idol รุ่นที่ 10 และปัจจุบันก็เป็นประธานชมรม To be number one โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก่อนที่ผมจะมาถึงจุดนี้นะครับ ผมเคยเสียใจมากๆเลยครับ กับอนาคตของผมที่ตั้งเป้าไว้ เพราะว่าผมได้เลือกตัดโอกาสของตัวเองออกไปครับ คือตอนนั้นผมมีปัญหาทางครอบครัวครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยมาอยู่ที่บุรีรัมย์กับย่าครับ แล้วผมมีความฝัน ผมมีเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ มันเหมือนโดนตัดขาดแบบกระทันหันเลย ตอนนั้นรู้สึกเสียใจมากๆครับ แล้วก็ท้อหมดหวังไปแล้วครับ พอมาอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ผมก็เรียนอย่างเดียวจริงๆนะครับ จนเพื่อนผมอะครับ เคยแอบได้ยินผมร้องเพลง แล้วมันก็รู้สึกว่ามันเพราะ มันก็เลยเอาไปบอกครูครับ พอครูรู้เขาก็เลยแบบบอกให้ผมเนี่ยไปซ้อมกับวงดนตรีลูกทุ่งทุกวัน ไม่ใช่เป็นการชักชวนนะครับ เหมือนเป็นการบังคับไปเลยก็ว่าได้นะครับ ผมก็เลือกที่จะไป เพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามันเป็นความฝันในวัยเด็กของผมด้วยที่ผมอยากจะร้องเพลงนะครับ แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นด้วยครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยได้เข้าร่วมการประกวด To be Number One Idol รุ่นที่ 10 ครับ ผมเป็น To be Number One Idol รุ่นที่ 10 แล้วได้เข้าบ้านเนี่ยครับ ได้พัฒนาศักยภาพของผมหลายอย่างมากเลยนะครับ ได้ทำให้ผมเนี่ยได้ทำอะไรมากขึ้นด้วย ทั้งการเป็นหัวหน้าวงดนตรีลูกทุ่งครับ ได้เป็นผู้คิดผสมผสานความเป็นรูปแบบใหม่ ได้นำเอาวิถีชีวิตคนอีสานมาถ่ายทอดออกรูปแบบการแสดง ให้ผู้คนได้รับชมกันครับ จนมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักระดับจังหวัดไปเลยครับ แล้วก็รวมถึงการเป็นแกนนำ To be Number One แล้วก็เป็นประธานชมรม To be Number One โรงเรียนตลาดโพพิทยาคมนะครับ คือชมรมตรงนี้ได้เป็นพื้นที่เปิดโอกาสให้กับผมเนี่ยได้แสดงศักยภาพ แล้วก็ความสามารถได้อย่างเต็มที่ครับ ส่งผลให้ผมเนี่ยได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิตผู้นำทางวัฒนธรรม และก็รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี 2564 ระดับประเทศครับ และวันนี้ผมรู้สึกจริงๆครับว่าอนาคตเราจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับที่ตัวเรากำหนดเองครับ เราสามารถเลือกเองได้ครับ ผมเนี่ยยังโชคดีนะครับ ที่มีเพื่อนแล้วก็ครูเนี่ยที่คอยหวังดีกับผม และยังมีโครงการ To be Number One นี่แหละครับ ที่คอยให้โอกาส ทุกวันนี้ผมมีความสุขมากเลยครับ ที่ผมได้ทำในสิ่งที่ผมรัก และก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลาย ๆ คนครับ ผมมีความสุขมากๆเลยครับ
จะเก่งและดี to be number one.